ในตลาดรถตู้ MPV ไฟฟ้า เจ็ด ที่นั่งเนี่ยทุกคนตอนนี้มันกำลังแข่งขันกันแบบดุเดือดสุดๆเลยนะ มีรถอยู่ สาม รุ่นจาก สาม ค่ายที่แบบพยายามจะออกมาเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่ง นั่นคือ Denza ดี เก้า Xpeng เอ็กซ์ เก้า และ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ย้อนกลับไปประมาณ หนึ่ง ปีก่อนหน้านี้นะ รถทั้ง สาม รุ่นนี้ในรุ่นตัวท็อปของเขาเนี่ยราคาขายอยู่ประมาณสัก สอง ล้านปลายจนถึง สาม ล้าน มีแค่ Denza ดี เก้า รุ่นเดียวเอง ที่มีรุ่นล่างล้านเก้าเก้าแล้วขายดีมากทุกคน เพราะราคามันต่ำลงมากว่าคนอื่นๆเยอะ พ่อบ้านแม่บ้านทุกคนเลือกใช้ไปเป็นรถส่งลูกไปโรงเรียนหมด Fast forward มาในยุคปัจจุบัน ตอนนี้ Xpeng เอ็กซ์ เก้า มีรุ่น Executive แล้ว สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น กับคันนี้ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า Standard สองล้านสามแสนเก้าหมื่น นะ ต่างออกรุ่นที่เป็นรุ่นล่างลงมาเพื่อต่อสู้กับ Denza โดยเฉพาะ ซึ่งวันนี้ผมเลยเอาคันนี้มารีวิวก่อน Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า Standard สีเขียวอันใหม่พิเศษนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าย้อนกลับไป หนึ่ง ปีก่อนหน้านี้ได้ ผมจะซื้อไหมคันนี้ อันดับแรกอยากพูดถึงแบรนด์เขานิดนึง Zeekr ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบเขาเป็นแบรนด์มาจากประเทศจีนใช่ไหมแต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเขามีชื่อภาษาจีนด้วยนะ ชื่อว่าจีเคอร์นะฮะมันก็คือมาเป็นคำว่า Zeekr แล้วก็แบรนด์นี้อยู่ภายใต้ Geely Group ซึ่ง Geely เนี่ยมันเป็นบริษัทใหญ่ที่มันมีแบรนด์อยู่ภายใต้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปดูซอฟต์แวร์ภายในรถ เราจะรู้สึกเลยว่าเออซอฟต์แวร์มันหน้าตาคล้ายๆกันในบรรดารถยี่ห้อพวกนี้ เพราะจริงๆมันก็คือถูก develop มาพร้อมๆกัน แล้วก็เปลี่ยน skin ให้มันไม่เหมือนกัน ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักรถของ Volvo รุ่นหนึ่งชื่อว่า อี เอ็ม เก้าสิบ เป็นรถ MPV เจ็ด ที่นั่งที่เป็นรถตู้ไฟฟ้าเหมือนกันนะ ซึ่งพื้นฐานของเขาก็มาจากรถคันนี้นี่แหละ ก่อนอื่น มาพูดถึงดีไซน์ภายนอกของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า คันนี้กันก่อนนะ ตั้งแต่มันเปิดตัวมาแล้วเนี่ยทุกคนผมยอมรับเลยว่าผมไม่ใช่แฟนคลับของดีไซน์หน้าตาของ Zeekr เท่าไหร่ คือรถของเขามันจะมีความแบบ boxy เหลี่ยมๆหน่อย ถ้าเทียบกันในบรรดาแบบ Denza หรือ Xpeng อะไรเงี้ย คันนี้มันจะมีความแบบ masculine ที่สุด มันจะดูแมนที่สุด มันจะมีแบบเส้นสาย มันจะดูแบบ เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทุกคนมันจะแบบมีความแบบว่ามีความเหลี่ยมอ่ะ พูดง่ายๆ แล้วก็ผมไม่ค่อยชอบไฟหน้ากับกระจังหน้าของเขาเลย เรารู้สึกว่ามันมีเส้นสายอะไรบางอย่างที่มันแบบดูมีความรกๆนิดนึง แต่ว่าในทางกลับกันผมชอบดีไซน์ด้านท้ายของเขานะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเออท้ายรถของรถคันนี้เป็นรถที่สวย หลายๆอย่างมันดูลงตัว ไม่รู้สิ ทั้งๆที่เป็นรถคันเดียวกันนะ หันหน้ากับหันหลัง นี่คือเราชอบไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ สีนี้ที่เป็นสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่เพิ่งมาใหม่ไม่นานมานี้ แล้วผมรู้สึกว่าเป็นเขียวที่สวยนะ มันจะมีความคล้ายๆกับต้นมะกอกนิดนึงอ่ะเออเป็นสีเขียวที่อมขาวๆเข้าไปนิดนึง ซึ่งผมรู้สึกว่าเออสีนี้ผมชอบมาก แล้วก็ล้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น Standard หรือรุ่นท็อปนะ มันจะได้ล้อลายเดียวกันหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้ว แต่ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปจะได้ ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งผมว่าผมชอบ สิบเก้า มากกว่านะ ยางมันหนาดี แล้วมันก็ซับแรงกระแทกได้ดีกว่า ทีนี้สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญสำหรับหลายๆคนคือขนาดของมัน dimension เนาะ รถคันนี้ไซส์มันค่อนข้างยาวเลยนะฮะ ประมาณ ห้าเมตรสอง ซึ่งเมื่อเทียบกันในบรรดาแบบว่า Denza Zeekr Xpeng เนี่ย คันนี้จะเป็นรถที่สั้นที่สุด แต่ความยาวของฐานล้อจะยาวที่สุดนะ คันนี้ฐานล้อจะอยู่ประมาณสักสามเมตรสอง ซึ่งตัวเลขพวกนี้มันจะ diff ห่างกันอยู่ประมาณ ห้า เซน สิบ เซนนะ แล้วก็ความสูงของรถคันนี้มันจะอยู่ประมาณเมตรแปดสิบกว่าๆทำให้มันจะค่อนข้างเตี้ยหน่อย จุดศูนย์ถ่วงลงมาต่ำหน่อย เวลาขับเดี๋ยวเราจะรู้สึกว่ารถมันไม่โยนมาก แล้วก็ความกว้างจะกว้างประมาณสักสองเมตรนะ ซึ่งตัวเลขพวกนี้จริงๆ ถึงแม้ว่ามันจะ diff ห่างกันไม่เยอะ ถ้าเกิดเราไปดูตามสเปคนะ แต่ว่าเวลาเข้าไปนั่งขึ้นไปแบบใช้งานจริงๆอ่ะ เราจะรู้สึกได้ถึงพื้นที่บางอย่างที่มันไม่เท่ากัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆพาดูในส่วนของ interior เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดท้ายรถให้ดู พร้อมกับโชว์กุญแจของเขาด้วย คือกุญแจของ Zeekr มันจะมาเป็นเหมือนก้อนหินอย่างเงี้ย เป็นเหมือน pebble สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มซ้อนกันอยู่สองชั้นนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบดีไซน์มันมากเลยนะ แต่ว่าผมไม่ชอบการใช้งานมันเลย มันเหมือนกับว่าเราไม่รู้ว่าปุ่มไหนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันจับไปแล้วมันเรียบไปหมดนะฮะ ใดๆก็จะบอกว่ากดปุ่มนี้ข้างหลังเนี่ย กดหน่อยสิเพื่อน อ่ะโอเค อ้าว ฮัลโหล อะไรอ่ะ เปิดออกมาปุ๊บมันก็จะมีพื้นที่สำหรับโหลดสัมภาระประมาณนี้ ซึ่งพื้นที่ด้านหลังของรถคันนี้ผมว่าเยอะใช้ได้นะ มันมี load floor ที่ค่อนข้างกว้าง ไหนๆเราอยู่ตรงนี้แล้ว ผมจะลองพับเบาะให้ดูเลยแล้วกันนะ คืออันนี้มันจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะ พับมือนะครับ พอพับลงไปอ่ะ มันจะพับได้สุดแค่นี้นะ มันจะไม่เหมือนอย่าง Xpeng ที่มันจะเรียบไปเลย เนื่องจากรถคันนี้มันเตี้ยหน่อย ดังนั้นสมมุติว่าเวลาเราจะมีของที่จะวางซ้อนกันสูงๆอ่ะ มันอาจจะมาติดหลังคาเร็วนิดนึง ถ้า Denza มันก็จะสูงขึ้นไปมากกว่านะครับ มันก็จะใส่สัมภาระได้เยอะกว่า ถามว่าอันนี้มันพอใช้งานได้ไหม ผมว่ามันใช้งานได้แล้วแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นยังไงมากกว่า ถ้าเกิดใช้งานชีวิตประจำวันทั่วๆไปอ่ะ ผมว่าเท่านี้โอเคแล้ว ทีนี้เข้าสู่ interior นะฮะ ผมว่ารถคันนี้เขาออกแบบภายในออกมาได้ดูดีเลยนะ ไอเดียอย่างหนึ่งของเขาคือเขายังคงความมินิมอลของดีไซน์เอาไว้ แต่ว่ามีการเติมพวกวัสดุพวกแบบ high gloss หรือว่าสแตนเลสอะไรแบบนี้โครเมียมพวกนี้มาช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับมัน ซึ่งผมว่าเออมันค่อนข้างลงตัวดี มันไม่ได้แบบ plain จนเกินไปจนไม่มีอะไรเลย แต่มันก็แบบไม่ได้รกหูรกตาเยอะมาก คือแค่จะบอกว่าโดยรวมอ่ะมันให้ความรู้สึกที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกหลังจากที่แบบได้ขึ้นมา ด้วยความที่ผมอาจจะใช้ Denza อยู่แล้วด้วยมั้ง คือพื้นที่เก็บของอ่ะมันไม่ได้เยอะมากทุกคน ทั้งแบบแผงข้างประตู ช่องวางแก้วพื้นที่อะไรต่างๆ รู้สึกว่ามันแบบมันแอบแคบลงอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็ปุ่มปรับแอร์ทั้งหมดหายไปหมดเลยนะ ทุกอย่างย้ายเข้าไปอยู่ในหน้าจอเกือบจะทั้งหมด ช่องแอร์เนี่ยก็ไม่มีไม่มีมือเอาไว้จับปรับองศาต่างๆ จะต้องเข้าไปกดจากในหน้าจอตรงนี้ ความรู้สึกแวบแรกเราไม่ค่อยชอบหรอก เพราะว่าเราอยากให้มันแบบสามารถปรับได้เองเลยใช่ปะ แต่ว่า Zeekr เขาทำให้มันฉลาดกว่านั้นนิดนึง ก็คือมันสามารถเลือกโหมดของการสวิงของแอร์จากในหน้าจอตรงนี้ได้ เราอยากปรับเองอ่ะจะเป็นโหมดฟรีแบบนี้ก็คือสามารถเลือกปรับทิศทางของแอร์ได้เลยตามใจชอบของเราใช่ปะโฟกัสก็คือพุ่งตรงมาที่เรา มี avoid ก็คือให้มันกระจายออกไปไม่โดนตัว แล้วก็มี natural ก็คือจะเป็นลมที่แบบเป่าแบบเอื่อยๆหน่อย มีความธรรมชาติขึ้นนิดนึง ซึ่ง to be fair รถยนต์ไฟฟ้าหลายๆรุ่นเดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนี้แล้ว แต่ว่าผมรู้สึกว่าเออของ Zeekr เขาทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะในความรู้สึก คือผมลืมเรื่องการปรับแอร์ไปเลยอะผมแบบจิ้มเอาในนี้ แล้วมันแล้วมันใช้งานได้เออเราเลยไม่ได้คิดมาก อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือ การปรับแอร์ของเขาเนี่ยคือเราสามารถแบบ เลื่อนไปปรับแถวสองกับแถวสามจากหน้าจอหลักตรงนี้ได้หมดเลยนะคนส่วนใหญ่อาจจะมองเรื่องนี้ไม่ค่อยสำคัญเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบเป็นคนขับ แล้วคนที่นั่งข้างหลังอ่ะเขาเป็นสมาชิกครอบครัวของเราที่บางทีเขานานๆขึ้นรถมาที หรือบางทีเขาเป็นเด็ก การที่คนขับมี control ในการแบบปรับแอร์ทุกๆส่วนของรถอ่ะคือคือผมสามารถเลือกได้ถึงขั้นว่าแอร์ข้างหลังอ่ะมันจะให้สวิงไปทางไหนอ่ะอย่างใน Denza อย่างเงี้ยทำไม่ได้ใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นเป็นช่องแอร์แบบปรับมือ แล้วสมมุติว่าคนนั่งหลังสุดมันเป็นเด็กอย่างเงี้ยเขาปรับไม่ถึงอย่างเงี้ยคนขับสามารถปรับให้ได้เลยจากตรงนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็มันจะมี Child Lock Protection อันนี้ใช่ป่ะที่เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยเราจะล็อกพวกประตู หน้าต่าง การปรับเบาะที่นั่งเพราะเด็กๆชอบปรับเล่นเห็นมือจับอยากจะเปิดอยากจะกดอยากจะจิ้มไปหมด หน้าจออะไรต่างๆเนี่ยคือเราสามารถล็อกจากตรงนี้ได้หมดเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้คือเข้าใจคนเป็นพ่อเป็นแม่มากๆ มันทำให้การใช้ชีวิตในรถที่มีเด็กด้วยอ่ะมันง่ายขึ้นมากๆ เราว่าเราว่าอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ดี สิ่งที่จะหายไปพอมันเป็นรุ่น Zeekr ศูนย์ ศูนย์ เก้า Standard เมื่อเทียบกับตัวท็อปเนี่ยนะประตูคนขับเนี่ย จะไม่ใช่ประตูดูดนะครับต้องออกแรงปิดนิดนึง ซึ่งถามว่าประตูดูดมีผลยังไง สมมติว่าลูกคุณหลับ แล้วคุณไม่อยากจะเปิดประตูเสียงดังอะประตูดูดมีผลนะ จะบอก แต่ขอบ่นนิดนึงแล้วกัน จะบอกว่า ซอฟต์แวร์ที่ Zeekr รวมถึง Lotus และ Volvo ด้วยเนี่ยนะ เขาทำมาเนี่ย เรากลับรู้สึกว่ามันงงน้อยกว่านี้ได้ คือเรารู้สึกว่ามันมีเมนูให้เลือกเยอะมากๆ เนี่ย มีshortcut มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งดีนะ หน้าจอก็ responsive ดีมากๆ ใช่ปะ แต่ว่าเราอะรู้สึกว่าเมนูหรือว่า setting ต่างๆ ของเขาอะตำแหน่งหรือว่าการจัดการหัวข้อในเนี้ยมันยังไม่ค่อยดีอะอย่างแค่ drive mode อะว่าผมจะปรับ comfort กับ sport อะผมหาตั้งนานว่ามันควรจะอยู่ตรงไหน มันควรจะอยู่ใต้หัวข้อ driving ปะแต่มันไม่อยู่ มันอยู่ใน quick setting แล้วมันก็อยู่ข้างบนตรงนี้เนี่ย comfort eco sport snow เนี่ยมันรู้สึกว่ามันมันวาง layout แปลกๆ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีไซน์มาแปลกๆอ่ะคืออันนี้เขาเรียกว่า parking comfort คือรถคันนี้ไม่มีปุ่ม start stop ใช่ปะ เวลาเราก้าวขึ้นรถมาเครื่องยนต์ติดอัตโนมัติ เหมือนจะดับไม่ได้ด้วย <laughs> ไม่รู้ดับยังไง ถ้าใครรู้ช่วยมาบอกหน่อย แล้วเวลาเราลงจากรถอ่ะ แล้วปิดประตูล็อกอ่ะ เครื่องมันก็จะดับอัตโนมัติใช่ปะ แต่ทีนี้สมมุติว่าเราอยากจะลงไปจากรถแล้วให้เครื่องยนต์ติดอยู่ทำไง เนี่ย parking comfort คือกดเสร็จปุ๊บ มันจะถามว่าจะให้มันติดอยู่กี่นาที กี่ชั่วโมงใช่ไหม ซึ่งใครมันจะรู้อ่ะ ตอนที่ซื้อมาครั้งแรกอ่ะ ถ้าไม่ได้ถูกอธิบายมาก่อน เรายังรู้สึกอยู่ดีว่ามีเหอะปุ่ม start stop อ่ะ ปุ่มสตาร์ทเครื่องดับเครื่องอ่ะ ช่วยมีเหอะ มันมันดีนะ มันทำให้เรารู้ว่าเราติดเครื่องไว้หรือยัง อืม ต่อไป จะลงไปนั่ง แถวผู้โดยสารบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าไปขอขอบ่นถึงมือจับประตูตัวนี้นิดนึงได้ไหมคือเรารู้สึกว่ามันเป็นมือจับประตูที่มันไม่มี feedback คือแบบดึงไปปุ๊บ แล้วมันไม่รู้ว่ามันเปิดหรือยังอ่ะ มันไม่มีกึกอ่ะ อืม อยากได้ไอ้กึกนั้นอ่ะ นะ มาฟึบ พอรถมันเตี้ยนี่มันขึ้นง่ายจริงทุกคน อืม อ่า ก็ ขอมาพูดถึงเบาะแถวสอง เรารู้สึกว่าเฮ้ยที่นั่งตรงโซนแถวสองเนี่ยมันนั่งสบายทุกคน ถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่รุ่นท็อปนะ ปกติรุ่นท็อปสเปคของมันจะดีกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะ ความสบายตำแหน่ง position การนั่ง แล้วก็ผมจะให้ดูการปรับที่นั่งของมันนิดนึงนะ ตัวเบาะเนี่ยมันสามารถปรับได้เยอะนะ มันสามารถปรับดึงตัวรองน่องแบบนี้ออกมาได้ใช่ไหม แล้วจะสังเกตว่าพอเราพับไปปุ๊บเบาะข้างหน้าเนี่ยมันก็จะสไลด์ไปให้โดยอัตโนมัติ แล้วมันดันออกมาได้อีกอ่า เพื่อความสะดวกสบายของคนขายาว แล้วสมมุติว่ามันกางอยู่แบบนี้แล้วเราพับกลับเข้าไปอ่ะ มันสไลด์กลับเข้าไปให้ด้วยนะ เนี่ยมันไม่พับต่อนะ มันสไลด์ให้เอง แล้วทำไมยุงเยอะจังอะเนี่ย อยากจะให้ดูด้วยว่า ตัว control ของมันน่ะจะอยู่ตรงแผงข้างประตูตรงนี้ จะมีการเปิดหน้าต่างเนาะแล้วก็มีเปิดสไลด์ซันรูฟแล้วก็ตัวนาฬิกาตรงนี้จริงๆ แล้วมันคือเป็น touch screen คือเราสามารถแบบปัดขึ้นนะเพื่อนี่ปรับอุณหภูมิแอร์ ปรับพัดลม ปรับการส่ายของพัดลมได้ด้วยนะอย่างนี้คือเป็นแบบสวิง อันนี้คือโฟกัส อันนี้คือ avoid ก็คือปรับให้มันแบบ ออกห่างไป ซึ่งหน้าจอกลมๆนี่มันทำได้หลายอย่างเลยนะ รวมถึงมันเป็น Memory Seat ได้ด้วย ก็คือแบบเมมไว้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะว่าจะเป็นของใคร มีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจ คือ เบาะหน้าหลังเบาะหลังคนขับอ่ะมันจะมีpocket แบบนี้ใช่ป่ะ ให้เก็บของได้ แต่เบาะฝั่งนู้นอ่ะมันไม่มี แล้วมันก็จะเป็นบวมๆแบบนี้ แอบไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันถึงบวมๆแบบนี้ มันมีที่วางเท้า โอ้โห รู้งี้ใช้ตั้งนานแล้ว เอออ่ะทุกคนลงไปก่อนเลยนะ ทุกคนลงไปก่อนได้เลย มีปุ่มเปิดตู้เย็นอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่อันนี้คือมันจะดึงออกมาได้เลยนะ ใช้มือดึงได้เลยนะครับ แล้วเวลาจะปิดก็คือดันเข้าไป แบบง่ายๆแบบนี้
เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบวัสดุของตู้เย็นไอ้พลาสติกที่แบบเปิดตู้เย็นออกมาแล้วมันเหมือนเป็นพลาสติกบางๆอ่ะคือเอาจริงคิดว่าถ้าเคยถ้าไม่เคยใช้อะไรมาเลยแล้วเจออันเนี้ยก็คงไม่รู้สึกอะไรแต่เหมือนพอเคยใช้
ใช่ใช่
Denza ที่มันรู้สึกแบบผนังมันตึบๆอ่ะ
แล้วมันสไลด์ออกมาแบบ smooth
เออ เออก็เลยรู้สึกว่าชอบอันนั้นมากกว่าแล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่าเบาะ Denza นั่งสบายกว่า
ด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่ ขอบ่นเรื่อง ISOFIX นิดนึงได้ปะ ทุกคน คือ ISOFIX รถจีนนะ จะ Denza Xpeng หรือ Zeekr ก็แล้วแต่ ติดยากมากอะ่ะ คือแบบมีช่องมาให้แค่เนี้ย แล้วคือแบบจะใส่ตัว ISOFIX เข้าไปยังไงก่อน ใช้ยากมากเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยใช้ยากมาก ของเล่นของเรา นี่ หน้าจอ กดปุ๊บ จะมีเสียง intro ขึ้นมานิดนึง แล้วมันก็จะ pop up ออกมา มีหน้าจออยู่ด้านหลัง ซึ่งจะบอกว่าลีออนชอบมากทุกคน เปิดมาครั้งแรกคือตื่นเต้นเลยนะ มันมี เราอยู่ในนั้นด้วยลีออน ลืมบอกว่าด้านข้างตรงนี้มีโต๊ะด้วย เนี่ย วางขนมน้ำ รีโมท สุดยอด หน้าฉันอืดขนาดนี้เลยเหรอมุมเนี่ย ย้ายไปเบาะแถวสามมั่ง จะบอกว่า เบาะแถวสามเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในจุดที่เราต้อง ประนีประนอม compromise หน่อยสำหรับรถคันนี้ จริงๆแล้วพอมันเป็นรุ่นเจ็ดที่นั่งเนี่ยทุกคนแถวสามเนี่ยมันมีเบาะสามอันแล้วนะ อันดับแรกต้องบอกก่อน space มันโอเค คือผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนตัวสูงขนาดนี้มันก็ยังมีแบบพื้นที่ให้เรานั่งได้อยู่ แล้วก็มีพื้นที่วางแขนแบบนี้ จุดที่เราเรารู้สึกอึดอัดอ่ะมันคือหน้าต่างอันนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแคบ แล้วมันทำให้แบบทัศนวิสัยของคนที่นั่งหลังอ่ะมันมีความแบบจำกัดนิดนึง เราอ่ะรู้สึกว่าเบาะแถวสามเนี่ยมันแคบหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ มันน่าจะเป็นซุ้มล้อนะฮะคือซุ้มล้ออ่ะมันขึ้นมาค่อนข้างสูง แล้วมันทำให้แบบมันมาเบียดพื้นที่ของข้อศอกตรงเนี้ย ถ้าคุณเป็นคนตัวใหญ่หน่อยอ่ะคุณนั่งแบบใหญ่แบบเต็มๆไม่ได้ ศอกมันจะมาเบียดกับคนที่นั่งตรงกลาง ถ้าคุณนั่งสามคนนะ แต่ถ้านั่งแค่สองคนอ่ะ ผมว่าไม่ค่อยเป็นไร แต่ scenario ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นก็คือข้างๆเราเนี่ยจะเป็น car seat ของเด็กน้อยหนึ่งอัน สมมุติว่าเราติด car seat ไปอ่ะ พื้นที่คนนั่งตรงกลางอ่ะมันจะเหลือจำกัดมากนะทำให้บางทีเวลาเราแบบเราอยากจะนั่งตรงกลางเพื่อดูเจ้าเด็กน้อยของเราอะไรแบบเนี้ย พื้นที่มันค่อนข้างจะอึดอัด อืม ในความรู้สึกนะ คือถ้าจะให้โดยสรุปอ่ะ คือมันก็สบายแล้วอ่ะ แต่มันมีรถที่สบายกว่า ในราคาใกล้เคียงกัน เข้าใจไหม ดังนั้นมันเลยแบบว่า พอมันเทียบ Apple to Apple แล้วอ่ะ เบาะแถวสามของคันนี้มันเลยอาจจะดูด้อยไปนิดนึง ในบรรดา รถตู้ไฟฟ้าที่ช่วงนี้กำลังฮิตฮิตกันอยู่นะนะทุกคน จากการที่ได้ลองขับทั้ง สาม ยี่ห้อแล้ว บอกได้เลยว่า Zeekr ขับดีสุด ถามว่าอะไรที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันขับดีสุด ผมว่ามันคือการจูนการเซ็ตตัวถังกับช่วงล่าง เนี่ยจังหวะกลับรถแบบนี้นะ เรา เข้าไปเลยวืบนะ คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าในจังหวะที่เราเข้าโค้งที่แบบองศาพวงมาลัยมันชันๆหน่อยอะไรแบบนี้นะ มันรถมันนิ่งมาก รถมันนิ่งมาก อาการ body roll ของตัวรถอ่ะมันรู้สึกน้อยมากๆ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ารถมันนิ่งมัน secure เวลาเราขับไปเจอ bump ไปเจอหลุมอะไรต่างๆเนี่ยมันรู้สึกว่ารถมันไปทั้งคัน เออมันมันให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย เนื่องจากคันนี้มันเป็นช่วงล่างถุงลมเนาะ มันจะนุ่มนวลหน่อย แล้วก็ในโหมด comfort เนี่ย รถมันจะค่อนข้างนิ่มนะโช้คมันจะนิ่มเลย เวลาเราขับไปเจอ bump อะไรอย่างเงี้ยรถมันจะขึ้นลงแบบนี้เลย ดึงดึงดึงอย่างนี้เลยเออมันจะมีความเด้งนิดหนึ่งในจังหวะแบบนี้นะขึ้นคอสะพานนะ ปึ๊บ รถมันจะเด้งขึ้นแล้วก็ลงต่อไปแบบนี้เป็นเหมือนเป็นคลื่นนะตอนแรกที่ขึ้นมาขับนะรู้สึกแบบหุ้ยทำไมมันยวบจังมันแบบไม่ค่อยชอบเลย แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปตอนที่เรา เข้าไปเป็น sport mode คือพอเป็น sport mode ปุ๊บเนี่ยช่วงล่างมันจะ firm ขึ้นแล้วจังหวะที่เจอคอสะพานหรือเจอ bump สูงๆเนี่ย รถมันจะ bump หนึ่งทีแล้วมันจะหยุดแล้วมันจะอยู่นิ่งๆแล้วมันจะไปต่อ ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยถึงแม้ว่าจะเป็นรถบ้านนะมันเป็นรถตู้แบบนี้ซึ่งเราไม่ได้ expect ให้มันขับดีมากขนาดนั้นนะแต่คันนี้มันขับดีจริงๆมันรู้สึกว่าแบบเออมัน มั่นคง ซึ่งผมไม่ได้รู้สึกคนเดียวแบบเจนที่แบบว่าขึ้นมานั่งด้วยยังบอกเลยว่าเออเฮ้ยเธอรถมันนิ่งมากเลยนะได้นั่งมาแล้วประมาณสองวันรู้สึกไง
รู้สึกว่านั่งดี
นั่งดี
มันแบบมันนิ่ง ปกติอะพี่บูมโดนเจนตะโกนไปด่าจากแถวสองบ่อยมากว่า เบา
นี่ก็เบา
เอา
นี่ก็เบา
แบบว้า วแบบอย่าสิ
ในจังหวะที่แบบว่าเจอ bump หรือเจอแบบทางขรุขระอะไรเงี้ยรถมันแบบ ใช้คำว่ามันไม่เสียอาการเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ชอบมากนะครับ ทีนี้พอมันเป็นรุ่น Zeekr ศูนย์ ศูนย์ เก้า Standard เนี่ยพละกำลังของมันจะจะลดลงนะ รุ่นนี้มันเป็นรุ่นแบบ Single Motor มีมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียว ปกติรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปของเขามีมอเตอร์ สอง ตัว แต่ว่าคันนี้เอามอเตอร์ด้านหลังออกไป กลายเป็นมอเตอร์หน้าอย่างเดียวเป็น Front Wheel Drive ความแรงเนี่ยจากเดิมที่มันอยู่ประมาณ หกร้อย กว่าแรงม้าในรุ่นท็อปเนี่ยนะ ก็รุ่นนี้ก็จะลดลงมาเหลือ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า top speed ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยอยู่ประมาณสัก เจ็ดจุดเก้า วินาที ซึ่งอัตราเร่งของมันเนี่ย สมมุติว่าเรา kick down ลงไป ปึ๊บ ผมว่ามันก็เร็วมากพอที่จะ แซงรถบรรทุก สิบ ล้อ โดยที่แบบไม่เหนื่อยแล้วอะขับรถระยะทางไกลใช้ความเร็วเยอะขึ้นมาหน่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหาเลยแบบใช้งานได้สบายนะครับ ขนาดแบตเตอรี่ของมันอะเท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์อาวเนาะวิ่งได้ประมาณสัก หกร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งผมคิดว่าตัวเลขเท่านี้เพียงพอแล้วนะสำหรับการใช้งานชีวิตประจำวัน และอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกชื่นชมคันนี้คือเก็บเสียงดีนะใช้ความเร็วแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยเสียงค่อนข้างเงียบเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีเสียงเข้ามารบกวนเยอะขนาดนั้น ค่อนข้างจะประทับใจในเรื่องของ ของการ seal interior ของเขา แล้วก็อย่างหนึ่งที่รถคันนี้มันปรับได้ละเอียดมากเลยนะ คือ feeling ของเบรก อันดับแรกคือ regenerative braking เนี่ยก็จะปรับได้ว่าเป็น standard หรือว่าเป็น strong ใช่ไหม แล้วก็มันจะสามารถเลือกน้ำหนักเบรกได้ด้วยว่าจะเอาเป็น comfort standard หรือ sport ว่าแบบอยากให้กดลงไปเยอะแค่ไหน แล้วให้มันเบรกอยู่แค่ไหน แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาเป็น one pedal driving หรือเปล่า ก็คือมีปุ่มมี setting ตรงนี้ให้เลือก ถ้าเกิดติ๊กเป็น one pedal เนี่ย เวลาเราถอนเท้าออกจากคันเร่งอ่ะ รถจะเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งให้เราได้เลย ผมรู้สึกว่าผมชอบตรงที่มันมี option ให้เราเลือกได้เยอะว่าเราอยากจะขับรถคันนี้ใน character แบบไหน อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องลองให้ดูด้วยคือโหมด Adaptive Cruise Control ของคันนี้ที่ผมรู้สึกว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างเนียนเลยทุกคนนะ คือหลายๆคนอาจจะรู้ว่า Zeekr เนี่ย เขา เป็น partner กับ Volvo ดังนั้นไอ้ระบบซอฟต์แวร์ต่างๆมันพัฒนามาร่วมกัน แล้วเราเคยขับ อี เอ็กซ์ สามสิบ เรายังจำได้เลยว่าระบบไอ้ช่วยขับขี่ของเขาอ่ะมันใช้งานได้ค่อนข้างดี แล้วคันนี้ก็เหมือนกัน วิธีเข้าโหมดก็คือกดที่ปุ่มพวงมาลัยเนี่ยรูปพวงมาลัย กดทีเดียวปุ๊บ จะเป็นการเข้าโหมด Adaptive Cruise Control แต่ถ้าเกิดกดเบิ้ลสองครั้ง มันจะคุมให้รถอยู่ในเลนให้ด้วยนะ จากที่ได้ลองมาทั้งบนทางด่วนและทางทั่วๆไป เรารู้สึกว่าตัวระบบ Assistant Driving ของคันนี้ smooth มาก คือผมจะชอบใช้เจนเป็นตัววัด คือเจนเป็นคนไม่ชอบระบบให้มีแบบให้มีระบบอื่นมาช่วยขับขี่ใช่ป่ะ แล้วเจนจะเป็นคนที่sensitive กับไอ้สิ่งนี้มาก โดยปกติอะเวลาเราเอารถมา test ใช่ป่ะ แล้วเปิดไอ้โหมดแบบเนี้ย เจนจะรู้เลย เธอ เธอใช้โหมดขับช่วยขับขี่แล้วใช่ไหม ปิดเดี๋ยวนี้ แต่คันเนี้ย เจนมันไม่ค่อยแน่ใจเว้ยทุกคน เหมือนกับว่า เอ๊ะ เธอใช้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเธอขับเอง อ่า แปลว่ามันเริ่มใกล้เคียงกับความสามารถของมนุษย์แล้วที่แบบว่าเออมันจะสามารถแบบคุม อะไรต่างๆให้มันอยู่ในเลนของมันได้แต่มันก็จะมีนะจังหวะที่เส้นถนนมันไม่ชัดอ่ะมันก็จะยังมียึกยักยึกยักอยู่เหมือนกันว่าแบบเหมือนมันจะตัดสินใจไม่ถูกว่าเอ๊ะตรงนี้มันฉันอยู่ในเลนหรือฉันอยู่นอกเลนกันแน่แต่โดยรวมแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเราพึ่งพามันได้มากกว่าที่เราคิดเปลี่ยนเลนอัตโนมัติก็มีนะเลือกตรงนี้ได้ Auto Lane Change Assist สมมุติว่าเข้าโหมดคุมพวงมาลัยแบบนี้แล้วเปิดไฟเลี้ยวอ่ะรถมันจะเปลี่ยนเลนให้เลยแต่ว่ามันจะต้องไม่มีรถคันอื่นๆอยู่ข้างๆด้วยนะโดยสรุปโดยรวมนะเรารู้สึกว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่แบบคนที่ชอบขับรถอ่ะจะชอบมันมากเพราะว่าแบบมันมีฟังก์ชันมี setting หลายๆอย่างที่คิดมาเยอะมากๆสำหรับคนที่เป็นคนขับ แต่ทีนี้ตัวรถมันก็ไม่ได้มีแค่คนขับเนาะที่มานั่งรถครอบครัวแบบนี้มันต้องไปดูเรื่องอื่นๆประกอบกันด้วยเช่นเบาะหลังนั่งสบายหรือเปล่าขนาดของ interior space มันใหญ่พอไหมผมว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่มันมันไม่ได้ถูกใช้ด้วยคนคนเดียวอ่ะดังนั้นในการตัดสินใจเลือกอ่ะมันเลยต้องคำนึงถึงคนที่นั่งแถวอื่นๆด้วยยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะไม่ได้มีครอบครัวมานั่งด้วยเยอะๆแล้วคุณก็นั่งแถวสองตลอดมีคนขับคนหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็อาจจะอีกเรื่องนึงคุณก็อาจจะไปตัดสินใจจากเรื่องความสะดวกสบายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบๆหนึ่งปีก่อนหน้านี้นะทุกคนที่ผมซื้อ Denza ไปเนี่ย Denza ดี เก้า เนี่ยตอนนั้นผมก็บอกทุกคนว่าแบบเออเราซื้อ ด้วยเหตุผลเรื่องของราคานะเพราะว่ามันเป็นรถที่ราคาต่ำที่สุดในกลุ่มด้วยการใช้งานของเราอ่ะเราอยากจะประหยัดให้ได้มากที่สุดเลยเลือก option นี้ใช่ไหมพอมันมาจนถึงยุคปัจจุบันตรงเนี้ยที่แบบเราได้เป็นคนที่ได้ลองครบ ทั้งสามแบรนด์แล้วถามว่า ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างนะ คืออันนี้เป็นคำถามที่ผมต้องใช้เวลาในการแบบรวบรวมความคิดคำตอบเยอะนิดนึงเหมือนกัน แต่ว่าเรารู้สึกว่าทั้งสามแบรนด์อ่ะมันเป็นรถที่คนละ character คือกลุ่ม target อ่ะมันเป็นคนกลุ่มเดียวกันเลยนะมันเป็นกลุ่มที่แบบ Family Use อ่ะ แต่ว่ามันจะมี detail เล็กๆน้อยๆที่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอ่ะถ้าถามว่าตัวผมเองอ่ะย้อนเวลากลับไปได้ จะเลือกคันไหนผมว่าถ้าผมไม่เคยขับ Denza มาก่อนนะ ผมอาจจะเลือก Zeekr เพราะ ด้วยเหตุผลเรื่องการขับขี่เพราะเราเป็นคนที่ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าถามว่าวันนี้ที่ได้ลองขับ Denza มาแล้วใช้ชีวิตกับมันมาแล้วอะรู้สึกว่ามันถึงขั้นต้องแบบโหขาย Denza แล้วกลับมาซื้อคันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ขนาดนั้นมันไม่ได้แบบ big deal ขนาดนั้นอะทุกคน ดังนั้นก็รู้สึกว่าแบบถ้าคุณเป็นคนที่ซื้อ Denza ไปแล้วไม่ต้องเสียดายตังค์เออมันมัน รถที่คุณมีอยู่มันโอเคแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณแบบยังไม่เคยได้ลองขับ Zeekr มาก่อนคุณมาลองคุณอาจจะแบบชอบมันก็ได้นะส่วน Xpeng เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบฟีเจอร์บางอย่างที่ที่รถคันนั้นมีมาให้โดย specific ไปมากกว่าก็นั่นแหละผมว่าคลิปนี้มันอาจจะตอบข้อสงสัยของใครหลายๆคนที่มีอยู่แล้วกันใครมีคำถามอะไรอ่ะลองทิ้งไว้ในคอมเมนต์ดูนะถ้าเกิดเรารู้หรืออะไรเงี้ยเราเราจะมาตอบให้นะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือคลิปนี้เนี่ย ทั้งหมดที่คุณได้ดูอ่ะถ่ายด้วย iPhone สิบเจ็ด Pro เดี๋ยวเราจะมีคลิป behind the scene ของคลิปเนี้ยที่เราทำงานด้วย iPhone อะว่าการทำงานของมันเป็นยังไง ว่าเราสามารถเอามือถือมาถ่ายรีวิวรถ หนึ่ง คันแบบเนี้ยใน production ในแบบที่เราพอใจเนี่ยได้ไหม ยังไงฝากติดตามคลิปนั้นด้วย วันนี้ BoomTharis ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
เออคันนี้ไม่มีคันนี้คือนิ่งมากแบบเรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ถนนน่ะ Denza เรารู้สึกว่าเราอยู่สูง
ทุกวันรอรอรอทำท่อร้านไหนเนี่ย